หมกวันนี้ผมว่าทุกคนอาจจะทายยากมากกว่าเดิม
เพราะอะไรอะคะ
เอา
ด้วยข้อแรกเลยคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ซ้อมกับทั้งสองหน้ากากแต่ว่าโจทย์ที่ให้มาในการทำเพลงอ่ะของของสองท่านเนี่ย คือเขาเปลี่ยนแนวอีกแล้วอะ
เปลี่ยนแนวอีกแล้ว
อ๋อ
มีความพิเศษแบบแล้วอลังการมากกว่าเดิม
โอ๊ยตายแล้ว
เออคือเปลี่ยนแนวคือเรายังคิดอยู่เลยว่า แล้วเขาจะร้องได้ยังไง
อื
อืม
ม
เปลี่ยนไปเป็นแนวไหนฮะ
ถึงขนาดนั้นเลยว่า วันนี้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เอ้ย
อ่าอุบไว้
หมายถึงว่าพี่หนึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะเป็นแนวไหน
เพราะ ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าเขาเขาบอกเพลงมาแล้วว่า
เขารู้เพลง
อ๋อบอกเพลงมาแล้ว
รู้เพลงแล้วเขาบอกว่าอ่ะทำเป็นแบบนี้
อ๋อ ครับ
แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าเอ้ยแล้วน้องเขาจะร้อง ไปเป็นแบบแบบนี้หรือเปล่า
แล้วเสียงจะใช้เสียงแบบ
หรือหรือว่า
คือความพิเศษใช่ใช่
ไหนด้วยใช่ไหม
หรือว่าเขามั่นหน้ามากค่ะพี่หนึ่งว่าเขาร้องยังไงเขาก็ร้องได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าถ้าเบิดร้องถ้าเบิดร้องแนวแบบวันนี้ได้น่าจะแบบโหน่าจะเดายากนะ
อืม
อืม
ว่าใครจะชนะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราสามารถบอกได้ไหมว่าเขาเลือกเพลงอะไรอ่ะหรือว่ายังเป็นความลับของรายการอยู่อ
วันวันนี้เดายากแน่นอน เป็นความลับความลับ
พอืจะบอกว่าเมื่อสักครู่นะคะพี่หนึ่งลืมว่าจะต้องมาเข้าที่ห้องข่าวบันเทิงค่ะ
ม
ทำไมฮะ
เนื่องจากว่ากำลังซ้อมดนตรีอยู่แล้วก็ต้องวิ่งจากสตูดิโอนู้นมาสตูนี้
อือฮึ
อ๋อ
อือฮึ
นะคะก็เป็นอะไรที่ขอบอกเลยว่าสดมากๆจริงๆเลย
เราไปอุ้มพี่หนึ่งมาเลย
ไปอุ้มมาไปอัญเชิญไปไหว้จุดธูปมาเลยนะคะ
ว้าย
ถามมา
อืมพี่หนึ่ง
แล้วถามพี่หนึ่งหน่อยแอบเชียร์ใคร
จริงๆ
ทุเรียนกับอีกา
โอ้จริงๆผมเชียร์ทั้งคู่
เชียร์ทั้งคู่
ผมว่าเก่งเก่งทั้งคู่จริง
แล้วนี่จะโหวตด้วยป่ะเนี่ย
ไม่มันต้องมีแบบ มันต้องมีลำเอียงนิดนึงไหมพี่หนึ่งตึ้งตึ้ง
คือเก่ง
<laughs>
หนึ่ง
ไม่มีแล้ว จริงๆ
ไม่มีแล้ว
เพราะ
เออ
แสดงว่าเคยมี
ว่า ผมเคยเพราะเพราะเราเราได้ซ้อมกันทั้งทั้งสองคู่อะทั้งคู่เนี้ยเราได้เราได้ซ้อมแล้วเรามีความรู้สึกว่าโพที่เขา เลือกกันมาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เวลาตอนซ้อมเขาไม่มีท่านี้เลยนะ
อืม
อืม
ท่าแต่ละอย่างที่เขาถ่ายกันมา
ค่ะ
ครับ
ไม่มีแล้ววิธีการใช้เสียงเขาก็ ไม่ใช่ใช้เสียงในแบบที่ทุกทุกคนได้ยินด้วย
อืม
อืม
เขาเขามีความสามารถมากกว่าที่ที่เราคิดไว้เยอะนะ
โอ้โห
โอ้โห
ถือว่าเป็นมวย
โอ้ย
จริงนะ
ถูกคู่ไหมวันนี้
ผมว่าถูกคู่อะ
ถูกคู่
ถูกคู่ แบบสูสีความสามารถที่สุด
มันเดาไม่ได้จริงว่าว่าใครจะชนะมันเดาไม่ได้จริง
อยากให้พี่หนึ่งพูดถึงปรากฏการณ์ของรายการนี้แล้วก็ฝากรายการในค่ำคืนนี้ค่ะ
เออ
ผมว่าเป็น รายการที่ น่าจะระดับโลกแล้วล่ะ
อืม
อืม
ตั้งแต่เกิดมาจนอายุป่านนี้ไม่เคยเห็นใครทำรายการขนาดนี้
โอ้โหแค่สิบแปดเองอายุแค่นี้
เราก็ ใช่ มันเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นคนบ้าเหมือนกันนะ
โอ้
ครั้งแรกได้เพลงมาเราถามว่าทำเพลงให้ใครไม่รู้ ทำเพลงแนวอะไร มันก็ตอบไม่ได้
อืม
เพราะจริงๆเวลาคนทำเพลงอ่ะต้องต้องถามก่อนว่าทำเพลงแนวอะไร
อืม อ่า
ทำเพลงอะไร
ใครจะร้องให้เราเออจริงค่ะ
ใครจะร้องแล้วเสียงมันแบบไหนแล้วร้องความสามารถในการร้องเขาร้องแนวไหน
อืม
ครับ
อ่า
คือทุกอย่างมันคือศูนย์
อื
อืม
อืม
มและที่สำคัญพอเปิดออกมาเซอร์ไพรส์อีก
เออ ใช่
อืม
แล้วเราแต่เราแอบแอบดีใจนะบางทีบางคนแบบเฮ้ยเปิดมาให้เพลงที่เราทำไปแล้วเขาร้องได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้
เออ
โอ้ยอ่
มันดีใจ
มันคือความสำเร็จ
ะ
นี่นะฮะ
ของคน
ใช่ใช่
โอ้ยตื่นเต้น
เบื้องหลังด้วยนะคะโอ้สุดยอดแล้วกัน
อ่ะ อ่ะเชียร์ทั้งคู่เชียร์ทั้งคู่
ไม่ว่าทุเรียนหรือว่าอีกาไม่ว่าคุณจะเป็นใครคนที่แพ้ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
จะได้มานั่งตรงนี้พูดคุยกับเราพรุ่งนี้แน่นอน
แล้วถ้าเสมออ่ะ
หืม
เสมอ
อุ้ย
มีด้วย
เหรอ
มีได้ด้วยเหรอ
เหรอคะ
อ่ะ
มีเสมอด้วยเหรอ
ถ้ามันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ทำไงอ่ะ
เพราะว่ามันสดใช่ไหมคะคือ
ใช่เพราะมัน
คนทั่ว
โหวต
สดไง
ประเทศโหวต
คนทั่วประเทศนะ
มันจะ
โหวตกันมาเป็นล้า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 นคน
ไม่สิพี่
มันจะเป๊ะขนาด
แล้ว
หนึ่งต้อง
นั้นเลยเหรอ
เสมอ
แต่ถ้า
ต้องให้ได้
เลยเหรอ
ปรากฏการณ์
สิ
ปรากฏการณ์มันดันเกิดขึ้นครั้งนี้ว่าเสมอ
โอ๊ยไม่ได้ตั้งตัวรับอันนี้ไว้
เออ
เออไม่
อืม
ก็อาจจะ
ก็จัดคอนเสิร์ตอีกรอบนึงเลยแล้วกัน
ก็อาจจะต้องวัดกันอีกแมตช์หนึ่งหรือเปล่า
หรือเปล่า
อ่า
อืม
อะขนลุกเป็นไป
ไม่รู้ เพราะ
แต่หลายคนสงสัยมานะว่าอ้าวแล้วคนที่เป็นชนะจะต้องได้ถอดหรือเปล่า
ได้จริงๆเหรอ คนชนะก็ต้องถอดสิคะ
อืม
ก็ต้องติดตามใช่ไหมไม่รู้พี่จงไว้
อ่า
แต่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 ยัง
พี่จงมีได้
อันนี้ต้อง
ไม่ถอด
คุณคิด
ติดตามอันนี้ต้องติดตาม The Mask Singer เรามีคำตอบ
ยังไม่ถอดอืมต้องติดตามก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่ยังเดาอยู่ทั้งนั้น
แน่นอน
ใช่
ทุกอย่างคืนนี้เราจะรู้
แต่เรา
แล้ว
ในรายการสด
เราจะรู้กัน
มีคำตอบแล้วนะแต่ว่าคุณต้องติดตามเรา
ใช่ แล้วโชว์อลังการมากอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆอืม
โอ้โห
เออ
แน่
นี่ใช่
โชว์อลังการ
พี่หนึ่ง
นี่นี่จะไปเตรียมตัวแล้ว
จริง
พี่หนึ่งพูดเองเลยนะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ๆโชว์
คะว่า
ทุกอย่าง
อลังการครับ
อลังการ
มันสดเนาะ
ครับ
มากๆนะคะ เราจะพบกับพี่หนึ่งได้อีกทีตอนสองทุ่มนะคะ ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะ ใน The Mask Singer ขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณมากเลย
ครับครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัส
ครับ
ะ
ดีค่ะ